สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มปตทนะครับ ซึ่งปั๊มปตทมันก็จะมีทั้งตู้ ATM แล้วก็ 7-Eleven เนาะ วันนี้ผมก็จะถือโอกาสนะครับ มาสาธิตวิธีการนะครับ เอาเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรา โดยที่เราจะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะครับ ต่อให้เป็น คนละธนาคารก็ช่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีธนาคารกสิกรนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง แล้วท่านผู้ชมไปฝากเงินที่ตู้ของกรุงศรีหรือตู้ของ TTB เนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเนาะ แต่วันนี้เราจะมาฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรนะครับ โดยที่ไม่ได้ฝากผ่านตู้ของกสิกร และก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วค่อยไปดูวิธีการจริง ๆ กัน วิธีการของผมก็คือเมื่อเราอยู่ตรงนี้แล้วเนาะผมก็จะทำการฝากเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ซึ่งมันฝากฟรีที่ 7-Eleven นะครับทุกสาขาของประเทศไทยนะครับมันฝากฟรี พอเราฝากเงินเข้าบัญชี True Money Wallet แล้วหลังจากนั้นเราก็จะโอนเงินจากบัญชี True Money Wallet เข้าไปยังบัญชีกสิกรนะครับ การโอนเนี่ยจาก True Money Wallet เข้ากสิกรเนี่ยท่านผู้ชมสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตนบัญชี True Money Wallet ที่ตู้ของ True Money Wallet จะไม่สามารถทำตามผมได้ แต่ของผมยืนยันแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูไอ้ที่ผมอธิบายไปเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่ 1 กันก่อนก็คือผมจะฝากเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ที่ 7-Eleven กันก่อนนะครับ ไปดูกันวิธีที่ 1 สวัสดีครับ ฝากเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ครับ
ฝากเงินเข้าบัญชี TrueMoney Wallet
เติมเงิน เติมเงิน
กดเบอร์โทรศัพท์ได้เลย
กดเบอร์ 096
สินค้าใหม่เลยนะคะพี่ กับจำนวนเงินค่ะ
กดจำนวนเงิน 1,300 บาทแล้วก็ enter
ลูกค้าสนใจขนมเฮอร์ชี่ไหมคะ จาก 45 3 ชิ้นเหลือแค่ 29 นะคะ ลูกค้าได้รับ 3 ชิ้นสามารถคาพิซซ่าได้ค่ะ 1,300 ค่ะลูกค้า
นี่ข้อมูล 1,300 บาท โอเค ถูกต้องครับ
1,300 ค่ะลูก
1,300 บาท
ขออนุญาตนับเงินนะคะ รับมาพอดีนะคะ
ครับ
ลูกค้าด้านหลังรอสักครู่นะคะ ลูกค้าแจกเป็นทูมันนี่หรือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผม
ใช้บริการนะคะเคาน์เตอร์นี้ได้ค่ะ สนใจโปรโมชั่นได้
เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วขั้นตอนที่ 1 โอเค ทีนี้ไปดูขั้นตอนที่ 2 กัน ต่อไปไปดูขั้นตอนที่ 2 กันนะครับท่านผู้ชมผมอ่านหน้าจอแป๊บหนึ่งนะ ครับขั้นตอนที่ 2 เราก็จะโอนจากบัญชี True Money ที่มีเงินอยู่เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวกดเข้าไปดูก่อนเงินเข้าเลยหรือเปล่านะครับ กล้องสั่นนะครับผมอยู่บนรถตอนนี้สตาร์ทเครื่องร้อนมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ 1,300 บาททีนี้เราจะโอนจาก True Money ไปยังบัญชี ธนาคารกสิกรนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปที่สแกนเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะโอนผ่าน QR นะครับผ่าน QR โค้ดของกสิกรที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับจากนั้นท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับเพราะว่าผมได้บันทึก QR โค้ดรับเงินของกสิกรไว้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็เลือกไฟล์ของกสิกรของท่านผู้ชมนะครับ K Plus เนี่ย ก็เลื่อนไปหาที่เราบันทึกไว้นะครับ QR รับเงินนี่ธนาคารกสิกรสามารถสร้าง QR รับเงินได้เลยนะครับใครที่ต้องการสร้างก็ สามารถกลับไปดูวิธีการสร้าง QR code รับเงินได้นะครับช่องผมก็มีนะครับสำหรับกสิกรไม่ต้องไปสมัครพร้อมเพย์อะไรทั้งนั้นนะครับสามารถสมัครได้เลยสามารถสร้างได้เลยนะครับไม่ต้องสมัครพร้อมเพย์เลย กดเข้าไปที่ QR code รับเงินของกสิกรนะครับ กล้องมันมืดเฉยเลยจากนั้นใส่จำนวนเงินที่ต้องการโอนจาก True Money ไปกสิกรนะครับ ใส่ไปเลย 1,300 บาท ใส่ไปหมดเลยนะครับ จากนั้นกดยืนยันการโอนเงิน เรียบร้อยครับทำรายการสำเร็จนี่นะครับเห็นไหมเงินจาก True Money ของเราก็ถูกโอนไปยัง บัญชีธนาคารกสิกรแล้วนะครับโอเคต้นทางแจ้งแล้วทีนี้เราไปเช็คหน่อยนะครับว่าปลายทาง เข้าหรือเปล่านะครับกดเข้าไปที่กสิกร และก็จะถือโอกาสนี้พาท่านผู้ชมไปบอกวิธีการสร้าง QR Code รับเงินของกสิกรด้วยเนาะ โอเคเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูธุรกรรม ดูประวัติหน่อยดูประวัติหน่อย กสิกร นี่นะครับมีเงินนะครับรับเงินผ่าน QR มา 1,300 บาทก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมทีนี้ก็สำเร็จแล้วเนาะวิธีการโอนทีนี้มาบอกนิดนึงนะครับสำหรับวิธีการสร้าง QR รับเงินของกสิกรนะครับ ท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่สแกนจ่ายเลยนะครับวิธีการสร้าง กดเข้าไปที่สแกนจ่าย จากนั้นท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ QR รับเงินนะครับอยู่หัวข้อด้านบน กดได้ทุกคนเลยนะครับจะสมัครบัตรจะสมัครพร้อมเพย์หรือไม่สมัครก็กดได้ครับเฉพาะแอปของกสิกรนะเขาทำมา ค่อนข้างที่จะดี QR รับเงิน แล้วก็อย่างนี้นี่นะครับจะมี QR รับเงินอย่างนี้ท่านผู้ชมก็กดบันทึกแล้วก็เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างที่ผมได้สาธิตให้ดูนั่นเองโอเคคลิปนี้ก็จะมาสาธิตเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวิธีการ จะเอาเงินเข้าบัญชีของธนาคารกสิกรแล้วไม่มีตู้ของกสิกรท่านผู้ชมก็สามารถใช้วิธีของผมได้เนาะซึ่งมันฟรีทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมไปฝากเงินที่เซเว่นนะครับเข้า True Money ก็ฟรี โอนจาก True Money Wallet มาเข้าบัญชีกสิกรก็ฟรีซึ่งวิธีนี้ก็บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์เพียงแค่นี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ